mặc dù áp vẫn vẫn đã rồi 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 แกเลยกับหน้องหนูเดี๋ยวนี่ของวัดจ้ะครับของวัดครับไปบ้านชักกระชองบนเอาขึ้นเลยบ่ Chính là đeo cái vàng một cạnh nó no. <laughs> ปีน้องโอสแบงค์โฮสคนน้อยนะไปหฮสหนักมันของน้อยมันไผ่ประเทศจักไทยอันนี้เออมันเครื่อเก่าฝายไม่ฝายประได้จักใท้หมดอรอ